สวัสดีครับชาวเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวลัคนาเมถุนหรือชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่เป็นในช่วงของครึ่งหลังก็คือวันที่สิบห้าพฤศจิกาถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันในช่วงของเดือนนี้กันนะครับแล้วก็จะทำท้ายคลิปให้ด้วยนะครับเป็นคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะครับสามารถเลือกอดูในการประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ ฝากนิดนึงสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ มีไพ่ตกลงมาหนึ่งไพ่นะครับเป็นไพ่ หกดาบเนาะ เป็นไพ่ใบแรกนะครับ จริงๆก็ดูได้ทั้งลัคนาเมถุนแล้วก็ราศีเมถุนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ไพ่ Six of Swords นะครับไพ่ใบที่สองได้เป็นโอ้ Devil นะครับ เป็นคิงถือเหรียญนะครับไพ่ใบที่สาม เจ็ดไม้ อัศวินธาตุลมนะครับ แล้วก็เป็นไพ่ The Magician ห้าไม้ สิบดาบ The Sun ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ Empress เนาะพลังงานใต้ไพ่เป็น The Star โอเคครับ อาจจะมีไพ่ลายขึ้นมาบ้างอาจจะต้องระมัดระวังแต่ก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะมีไพ่ที่ดีบ้างเสียบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาแตกรายละเอียดกันแต่ฝากนิดนึงนะครับว่าการอ่านไพ่ครั้งนี้นะครับเป็นการอ่านให้แบบ general reading นะครับเป็นการอ่านโดยภาพรวมให้กับชาวเมถุนลัคนาเมถุนเท่านั้นไม่ใช่ดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังด้วยนะครับว่าเป็นเพียงไกด์ไลน์ให้กับตัวคุณเท่านั้นอะไรที่ใช่อะไรที่ตรงสามารถนำไปปรับใช้กับดวงชะตาของตัวคุณได้เลยแต่อะไรที่ไม่ใช่ไม่ตรงไม่อินนะครับก็ทิ้งไว้ตรงนี้เลยไม่ต้องจำใส่ใจอะไรมากนะครับแล้วก็ ดูเป็นเพียงแค่บันเทิงและไกด์ไลน์ให้กับตัวคุณเท่านั้นแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการติดต่อแบบดูดวงส่วนตัวเพื่อเป็นดวงของตัวเราเองนะครับในการตัดสินใจก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ boopaya ห้าเก้า นะครับ ทีนี้เรามาดูกันไพ่ของตัวคุณในช่วงของเดือนกลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับสำหรับชาวเมถุนก็มีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่ จริงๆแล้วอาจจะมีแนวโน้มของการที่ตัวคุณเองนะครับสามารถคลี่คลายสถานการณ์กับปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้ อิทธิพลของไพ่ The Magician หมายถึงลักษณะของการแก้ไขปัญหา การที่ตัวคุณเองอาจจะมีของการที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเรียนรู้นะครับกับความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะกำลังพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะ control นะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้ได้มากที่สุด คุณพยายามที่จะ บางคนอาจจะตื้อบางคนอาจจะพยายามเหมือนกับ เรียกร้องนะครับทุกอย่างกับในเรื่องของความสัมพันธ์ เพื่อให้เขากลับมามีความรักความสัมพันธ์ให้กับตัวคุณได้มีความรักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถามว่า Magician เนี่ยสามารถที่จะทำให้ทุกอย่างนั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม คืออำนาจของไพ่นะครับ ถ้าตอบตามพื้นรวมเนี่ยไพ่บอกว่ามีโอกาสของการที่คู่ครองคนรักนะครับ จะกลับมามีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้อีกครั้งหนึ่ง เพียงแต่บางทีคุณก็ต้องผ่านในเรื่องของอุปสรรค ผ่านปัญหาที่ต้องเผชิญมาเหมือนกัน อาจจะมากหรือน้อยแล้วแต่บุคคล แต่เท่าที่ดูนะครับ คุณสามารถแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ได้จากไพ่ The Magician และเขาก็ยังไม่ได้หลุดจากตัวคุณนะครับ พูดง่ายๆคือเขายังสามารถที่จะมีความหวังที่กลับมาเติมเต็มความรู้สึกให้แก่กันและกันได้ ถึงแม้ตอนนี้เขาอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่มีความสัมพันธ์ในรูปแบบเหมือนถามว่าเป็น Third Party ได้ไหมอาจจะมีแนวโน้มของการเป็น Third Party ได้อยู่พอสมควร เพราะมีไพ่ Devil Devil เนี่ยนะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า คุณเองหรือคู่ครองคนรักอาจจะไพ่สลับกันได้นะครับ เพราะว่าที่ต้องตอบว่าเป็นตัวคุณเองได้ด้วย เพราะว่าไพ่ Devil เนี่ยมันขึ้นในสำรับตรงที่เป็นตรงกลาง ตรงกลางตรงนี้ center ตรงนี้นะครับ ที่เป็นไพ่ของตัวคุณเนี่ยเป็นไพ่ Devil Devil เนี่ยเป็นไพ่ที่บอกว่า เหมือนกับถูกหลอกนะครับ หรือว่าอาจจะมีแนวโน้มของการที่มีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซง แต่ถ้าเราจะรู้ว่าจะมีบุคคลที่สามไหมเนี่ย มันมีไพ่ใบเดียว อาจจะยังอ่านไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามีบุคคลอื่นเข้าหาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันมีประเด็นของมือที่สามเข้ามาแทรกแซงอันนี้ใช่ แต่จะจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวเรามาตรวจสอบไพ่สรุปกันอีกครั้งหนึ่งในท้ายคลิปของไพ่สีแดงนะครับ สำหรับคนโสดกับคนที่มีคู่แล้ว เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงไพ่ Devil เนี้ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าบุคคลที่สามหรือเปล่า หรือมันเป็นในเรื่องของความคิดของตัวเราเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ยังไงซะ ไม่ว่า ไพ่ Devil เนี่ยมันเป็นไพ่ของการดึงดูดเสน่ห์บางสิ่งบางอย่างที่เข้าหาตัวคุณ แต่มันอาจจะเป็นในลักษณะของการมี benefit นะครับบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการกับตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป็นในเรื่องของการเงิน เป็นในเรื่องของการงาน แล้วก็ในเรื่องของเพศสัมพันธ์ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเหล่านี้ที่ต้องการก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็อาจจะต้องระมัดระวังแล้วประเด็นปัญหาของคุณเนี่ยที่คุณกำลังร้อนอกร้อนใจกับการต่อสู้การดิ้นรนกับเขาเนี่ยนะครับไพ่เนี่ยขึ้น King of Pentacles แปลว่าชาวราศีธาตุดินนะครับที่มีผลต่อชาวเมถุนมากที่สุดก็คือราศี ธาตุดินก็เป็นพฤษภกันย์มังกรใช่ไหมครับเป็นราศีที่อาจจะ มีปฏิสัมพันธ์กับตัวคุณได้มากที่สุด แล้วก็เป็นประเด็นนะครับเป็นคู่กรณีกับตัวคุณได้มากที่สุด เพราะว่าอิทธิพลของ King of Pentacles เนี่ยปรากฏขึ้นมา บุคคลเพียงแค่หนึ่งอ่ะ มีราศีธาตุลมด้วยนะครับสองราศีธาตุเนาะกุมตุลเมถุนด้วยนะครับสองราศีธาตุนี้มีอิทธิพลต่อตัวคุณมากสำหรับชาวเมถุนอาจจะเป็นสองราศีธาตุนี้ที่มีปัญหาในเรื่องของประเด็นในเรื่องของบุคคลที่สามที่อาจจะมีแนวโน้มของการที่ปะทะในเรื่องของคารมความรู้สึกสิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้ถามว่ามีโอกาสของการเลิกกันไหม จริงๆเขาไม่ทายให้ใครเลิกกันนะครับสำหรับจรรยาบรรณแต่อันนี้เป็นไพ่โดยรวมเนาะก็อาจจะบอกว่า มีโอกาสแหละที่จะจบความสัมพันธ์หรือห่างกันไปได้ Ten of Swords หรือบางคนอาจจะไม่ได้จบแต่เป็นการที่เขาเรียกว่าถูกปิดกั้นหรือพูดง่ายๆคือถูกบล็อกนั่นเองก็ได้เช่นกันจาก Ten of Swords แต่ Ten of Swords ไม่ได้เป็นไพ่ใบเดียวที่บ่งบอกถึงการเลิกกันมันยังมีน้ำหนักไม่มากเพียงพอดังนั้นไพ่ที่จะสนับสนุนก็คือ Five of Swords นั่นเอง ไพ่เอ่อ Five of Wands นั่นเองก็คือห้าไม้กับสิบดาบสองใบเนี้ยถ้ามาพร้อมกันมีโอกาสของการจบเลิกลากันได้เหมือนกันนะเพราะว่าตัวคุณเองก็รู้สึกเหมือนกับจะมีปัญหาความรู้สึกต่างๆที่มีอารมณ์ความรู้สึกที่เหมือนคุณข้องหมองใจต้องปะทะคารมกันกับเขาเหมือนกันเนาะอะไรประมาณนี้มีในเรื่องของความคิดต่างๆที่ยังดูมีความสัมพันธ์ต่างๆที่เหมือนมีเคมีต่างๆไม่ค่อยลงตัวในช่วงระยะกลางพฤศจิกาเป็นต้นไปเนี่ยจนถึงปลายเดือนเนี่ยเท่าที่ดูอาจจะยังมีความขัดแย้งหรือมีแนวโน้มของการที่จะมีการจบหรือเลิกลากันได้พอสมควรนะครับถ้าทะเลาะกันเนี่ยจบได้แต่ถ้าไม่ทะเลาะอาจจะยังดูระหองระแหงยังไม่เลิกกันนะครับแต่ยังไงซะก็อาจจะยังพอมีโอกาสของหนทางของการแก้ไขปัญหาได้ตรงนี้เพราะมี Six of Swords เนาะ ไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าอิทธิพลของ Six of Swords หมายถึงว่าตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะ move on กับความคิดตรงนี้ได้นะครับ Six of Swords เนี่ยหมายถึงว่าการปล่อยวางนะครับ แล้วก็หมายถึงการเคลียร์ปัญหามีไพ่ The Star คืออิทธิพลใต้ไพ่เนี่ยที่บ่งบอกว่าในจิตใจของตัวคุณสามารถที่จะฟื้นฟู แล้วก็สามารถที่จะปล่อยวางตรงนี้ แล้วสามารถที่จะปรับทุกสิ่งทุกอย่าง mindset แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จูนกันได้มากขึ้นนะครับ เราอาจจะแบบมีปัญหากับเขาในช่วงแรกแหละ เพราะเราอาจจะสู้ทุกอย่าง เพราะว่าเราอาจจะต่อต้านในทุกๆทางในช่วงแรก เพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรกับตัวคุณก็ได้สำหรับไพ่คิงถือ เหรียญแบบนี้แปลว่าเขาอาจจะแบบดูนิ่งๆเงียบๆดูไม่ได้ตอบรับอะไรกับสิ่งที่คุณถาม สิ่งที่คุณต้องการคำตอบอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็เลยมีปัญหากันใส่เต็ม เพราะว่าเรามีปัญหาความรู้สึกที่เราไม่โอเคอยู่แล้ว เพราะว่าเขายิ่งเงียบยิ่งไม่พูด มันเลยทำให้ความรู้สึกสิ่งต่างๆเนี่ยเกิดอารมณ์ความรู้สึกของการขัดแย้งนะครับ แล้วก็ถูกบล็อกไปในที่สุด หรืออาจจะเลิกกันไปเลยก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าเกิดใครที่ยังมีสติในการดึงทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของสติมาได้นะครับ แล้วคุณจะ ปล่อยวางความรู้สึกตรงนี้ได้นะครับ ไพ่ The Star หมายถึงความหวังใหม่ที่คุณจะได้รับนะครับ แล้วก็คุณอาจจะปล่อยวางความรู้สึกต่างๆ เพื่อ move on ไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วคุณก็จะมีหนทางของการแก้ไขปัญหาที่ดีได้ก็คือไพ่ The Magician อย่างที่บอกแหละว่าปัญหาต่างๆ มันจะสามารถแก้ไขได้ และก็สามารถมีเสน่ห์ในการดึงดูดให้เขากลับมา มีความรักความสุขความหวังร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง The Magician หมายถึงไพ่ของการกลับมาของคู่ครองคนรัก อาจจะเลิกกันไปแล้วก็ได้ หรืออยู่ห่างกัน หรือขออยู่ เงียบๆกันสักพักหนึ่งต่างคนต่างอยู่อะไรประมาณนี้ แต่มันก็จะเหมือนมีการแบบกลั่นกรองตกผลึกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมามีความรักความสุขความหวังในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ปรับและจูนกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า The Star เนี่ยอย่างที่บอกแหละว่าบางทีแล้วเนี่ย ใครที่จะ move on คุณก็จะ move on ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สามารถที่จะเป็นคนโสด แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้สำหรับใครที่เลือกที่จะ move on แต่ใครเลือกที่จะ รอคอยในเรื่องของความชัดเจน การเคลียร์ปัญหา หรือการแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ย เทพี The Star มาบอกบอกว่าคุณสามารถจะเคลียร์ความสัมพันธ์ให้เกิด ความ balance ได้นะครับ เพราะว่า Magician หมายถึงการทำ balance ได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ แล้วก็ดึงดูดให้เขากลับมาได้ เพราะว่าเราสามารถที่จะลบ mindset ที่มันเป็นในเรื่องของ negative ออกไป สังเกตดูว่าผู้หญิงคนนี้คือไพ่ The Star เนี่ยนะครับ มีความหวังในเรื่องของดวงดาวใช่ไหมครับ แล้วก็ถ่ายเทพลังงานออกไปจากร่างกายของเธอแปลว่า การแบบปล่อยวางของการคิดลบอะนะครับปล่อยวางแล้วทุกอย่างมันก็จะเกิดในลักษณะของผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นได้แบบนี้เป็นต้นเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ The Sun เนี่ยยังบ่งบอกว่าคุณกับเขายังสามารถที่จะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ยังดีต่อกันไปต่อกันได้มี Empress ด้วย Empress กับ The Sun ถ้ามาพร้อมกันแบบนี้แปลว่าเขายังเลือกคุณนะเขายังให้ความสำคัญกับตัวคุณเขายังเหมือนรอโอกาสของการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับการกลับมาแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆให้เกิดความคลี่คลายนะครับแล้วก็กลับมามีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ไปต่อแปลว่าเขายังเลือกคุณเป็นตัวจริงเพราะ Empress แปลว่ายังไงเขาก็ยังมีความรักความรู้สึกที่ดีต่อคุณที่ยังอยากมีคุณในชีวิตนะครับแล้วก็ไพ่ The Sun หมายถึงแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตให้กับตัวคุณมีความสุขที่มีความบริบูรณ์ สังเกตดูสองไพ่ใบนี้คือ Empress แปลว่าอุ้มท้อง ส่วน The Sun แปลว่าอุ้มลูก เห็นไหมครับ แปลว่าความสุขความหวังการเติมเต็มถึงขั้นมีครอบครัวที่มีความบริบูรณ์ได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะยังมีแนวโน้มของการกลับมา แล้วก็มีการใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันและเลือกคุณเป็นตัวจริงได้ก็มีแนวโน้มทิศทางเช่นกัน แต่เรามาแตกรายละเอียดกันว่าจะเป็นลักษณะของคนโสดหรือคนมีคู่กันบ้างนะครับ ว่าจะมีผลเป็นเช่นไรเนาะ เดี๋ยวขอไพ่ให้กับคนโสดสนิทนะสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะครับ ว่าจะมีคนเข้าหา หรือคนดีไหมที่จะเข้ามาติดต่อกับตัวคุณนะครับ ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกาเนาะไพ่ใบแรกของคุณคือ สองไม้ วงล้อแห่งโชคลาภ คิงถือเหรียญโอเคครับไพ่ดีมากเลย ค่อนข้างจะมีโอกาสของการ ที่จะมีคนเข้าหาตัวคุณนะ โดยเฉพาะคนที่มา เป็นโลกออนไลน์นะครับ อิทธิพลของตัวคุณเอง คุณอาจจะรอคอยบางสิ่งบางอย่างให้เกิด ความรักความสัมพันธ์ในครั้งใหม่ที่จะมาตอบโจทย์กับตัวคุณสำหรับคนโสด คุณอาจจะเหมือนเสาะหานะครับ อาจจะคุยแชทโปรแกรมต่างๆอะไรแบบนี้เพื่อที่จะหาคนใหม่หรือเล่นเฟซเล่นไลน์ต่างๆ อาจจะเจอคนเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณ วงล้อแห่งโชคลาภแปลว่ายังมีโอกาสของคนที่จะหมุนเข้ามาในชีวิตของตัวคุณได้ แต่ถามว่าดีไหม ก็อาจจะต้องดูต่อไป แต่เท่าที่ดูก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ที่จะมีคนมาติดต่อสานสัมพันธ์ โดยเฉพาะคนอาจจะเป็นแดนไกลได้ด้วยนะครับ หรือคนต่างจังหวัดก็ได้เนาะ แล้วก็มาจากในเรื่องของออนไลน์เด่นเป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะคนธาตุดิน ราศีพฤษภกันมังกรนะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุมากกว่าตัวคุณ แล้วก็มีหลักทรัพย์พอสมควรที่จะเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณ แต่ว่าเขาอาจจะยังดูนิ่งๆเงียบๆนะครับ อาจจะยังไม่ได้หวือหวากับการที่แสดงตัวออกมาแบบตรงๆว่าเขาชอบคุณ เขารักคุณอะไรประมาณนี้ แต่อาจจะต้องแบบดูกันในระยะยาวสักนิดนึง เพราะว่าเขาอาจจะปากหนักหรืออาจจะเหมือนกับต้องใช้เวลาในการที่ต้องดูกันไปก่อน เพราะไพ่ธาตุดินเนี่ยเป็นอะไรที่ ค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ จะไม่ได้แบบหวือหวามาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อะไรขนาดนั้นนะครับ อาจจะต้องดูกันในแบบ long term ระยะยาวเนาะ แต่ว่าก็ยังมีโอกาสของการที่มีคนเข้ามาอยู่นะครับ จากวงล้อแห่งโชคลาภตรงนี้แหละ เพราะว่าโอกาสดีๆยังมีโอกาสที่จะมีคนเข้าหาตัวคุณนะครับ ถ้าใครยังรอคอยหรือว่ายังรอในเรื่องของโอกาสสิ่งต่างๆที่จะ มามีการตอบโจทย์กับ passion กับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับ โดยเฉพาะโลกออนไลน์เนาะ ทีนี้เรามาดูคนที่มีคู่แล้วกันบ้าง คู่ในที่นี้หมายความว่าคนที่ชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็ได้นะครับ คบกันแบบในเรื่องของออนไลน์หรือในสถานะความรักที่จริงก็ได้นะครับ หรือจะเป็นอะไรสถานะไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดมีแนวโน้มของการที่เขากับคุณมีโอกาสในเรื่องของการตกลงปรงใจเป็นแฟนกันแล้ว ถึงแม้จะเป็นแค่ออนไลน์หรือเป็นสถานะที่จริงนะครับ อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ก็ถือว่าดูสำหรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ไพ่ใบแรกอ้าว High Priestess เลยนะครับ อัศวินถือเหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายเด็กถือเหรียญ เด่นมากในธาตุดิน แสดงว่าอิทธิพลของ คนที่มีอิทธิพลต่อตัวคุณเป็นคนธาตุดินค่อนข้างสูง เป็นอิทธิพลของไพ่พฤษภกันมังกรเด่นมาก อันนี้ก็พฤษภกันมังกร นี่ก็พฤษภกันมังกร เด่นทั้งหมดเลยกับคนที่จะเกิดขึ้นนะครับ แสดงว่าชาวเมถุนและลัคนาเมถุนอาจจะต้องระมัดระวังสำหรับคนที่มีคู่แล้ว เพราะว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกว่ามี High Priestess นะ High Priestess เนี่ยเป็นในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะต้องระมัดระวัง เพราะว่า High Priestess ไม่มันแปลว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มของการตกเป็นรองนะครับ หรือมีความรักความสัมพันธ์ที่มีอีกบุคคลหนึ่งที่ถูกแทรกแซงเข้ามานะครับ อะไรประมาณนี้ โดยเฉพาะคนที่เป็นธาตุดินเนี่ยที่มีอิทธิพลตรงนี้มากๆเลยนะครับ อาจจะมีคนที่อาจจะยังดูเหมือนยังไม่ลงตัวอาจจะต้องใช้เวลา บางทีเราอาจจะต้องหยุดนิ่งและโฟกัสไปให้ถูกจุดนะครับ แล้วก็หรือว่าถ้าเกิดใครที่ยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ต้องประคองความรู้สึกระหว่างกันและกันไปอีกสักหน่อยหนึ่ง ในที่นี้ไพ่อาจจะยังดูเหมือนยังไม่ค่อยลงตัว แต่ในไพ่หลักเนี่ยบอกว่าสามารถจะเคลียร์ความรู้สึกหรือความลงตัวไปได้ เพราะอิทธิพลใต้ไพ่แปลว่าทุกอย่างจะถูกปลดปล่อยพลังงานไปแล้ว แสดงว่าต่อให้มีคนเข้ามานะครับในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเราพยายามนิ่งแล้วรอดูสถานการณ์ไม่กระโตกกระตากจนเกินไป ไม่ไปเรียกร้องอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือไม่ไปท้ารบสู้รบปรบมือเกินไป ยังมีโอกาสของการที่ยังต้องประคองไปอีกสักพักหนึ่ง แล้วทุกอย่างจะค่อยๆชัดเจน แล้วก็มั่นคงมากขึ้น เพราะว่าไพ่หลักเนี่ยเขาบอกแล้วเนาะ เพราะว่าเนี่ย High Priestess กับ ไพ่หลักเนี่ย Devil เนี่ยมันขยายอย่างที่ผมบอกแหละว่ามันมีโอกาสเป็นคู่ซ้อนไหมมีเห็นไหมครับโดยเฉพาะคนมีคู่แล้วเนี่ยจะ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยมีบุคคลอื่น third party เข้ามาแน่นอนเพราะว่าไพ่สองใบนี้มันสนับสนุนกันว่ามีโอกาสเป็น third party มากเลยแล้วคุณก็จะมีปัญหามีความขัดแย้งกันแต่ถ้าเกิดคุณนิ่งแล้วรอดูสถานการณ์จากไพ่ Knight ถือเหรียญแปลว่าคุณต้องทำสมาธิแล้วก็โฟกัสเขาได้แหละแต่ต้องนิ่งๆเงียบๆไม่แบบ ตื่นตูมไม่พยายามแบบเอาความจริงในตอนนั้นถ้าคุณเงียบได้มากเท่าไหร่สงครามในเรื่องของปัญหาต่างๆหรือความยืดเยื้อเนี่ยจะ น้อยลงนะครับแล้วค่อยๆประคองความรู้สึกของตัวเราเองไปให้ได้ก่อนกับความสัมพันธ์นะครับแล้วทุกอย่างอาจจะค่อยๆมีโอกาสของการลงตัวได้แหละทุกคนอาจจะทำผิดกันได้แต่ว่า ถ้าผิดแล้วรู้จักแก้ไข นะครับหรือจะแก้ที่ต้นเหตุที่ถูกต้องบางทีความรักความสัมพันธ์อาจจะค่อยๆมีความชัดเจนได้มากขึ้นเพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะยังดูไม่ค่อยจริงจังกับเขาก็ได้นะเพราะว่าเขายังอาจจะยังเลือกคุณเป็นตัวจริงเพราะไพ่สรุปยังเป็น Empress อยู่นะครับยังมี Empress แล้วก็ยังมี The Sun เห็นไหมแปลว่าเขาอาจจะยังให้ความสุขความหวังกับตัวคุณแหละเพียงแต่คนที่เข้ามาอาจจะแค่เป็นคนที่แทรกแซงเท่านั้นแล้วทุกอย่างจะค่อยๆปล่อยวางและคลี่คลายไปในสถานการณ์ที่ดีมากขึ้นจากไพ่ The Star The Star แปลว่าพยายามปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งที่มันเป็นในเรื่องของเอ่อ Negative ออกไปให้หมดนะครับและทุกอย่างอาจจะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยพยายามจัดเต็มใส่เต็มพอรู้ปุ๊บรีบไปใส่เต็มเลยปัญหาอุปสรรคมันเกิดขึ้นอาจจะเกิดการจบสิ้นกัน อาจจะเลิกลากันไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นอาจจะต้องระมัดระวังให้มากๆสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างอาจจะต้องอรอบคอบแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ